สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับผมหนุ่มคงชัดครับ
พบกับผมตู่ภูมิรพีครับ กับพวกเราสองคนในรายการ
รายการภูมิชัด
ภูมิชัด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต่อเนื่อง
ครับ
จากตอนที่แล้ว
ตอนที่แล้วฮะ
มันติดลมติดลม
<laughs>
กินแล้ว
อ้าว
เที่ยวแล้ว
คราวนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องของแฟชั่น
อ่า
อ่าแฟชั่นอ่ะณวันนั้นครับ ถ้า <coughs> พูดถึงเอาเอาเอาตั้งเอาตั้งแต่ช่วงบนเลยนะ
อ่า
ถ้าพูดถึงเสื้อ
ครับ
อ่าคุณหนุ่มนึกถึงอะไรครับ นึกถึงแบรนด์อะไร
ถ้าในยุคนั้นน่ะ ก็จะมีบอดี้โกฟ
อื
มีเล
ม อืมเรโห
มีใช่ แล้วก็ไอ้ที่เป็นหัวกะโหลกอะนะนะ
ครับครับครับ
แล้วก็
แพงฮะนั้น
แล้วก็ฮาเล่
ฮาร์เลย์เดวิสัน
อ่าฮาเล่นี่ก็คือเสื้อดำอ่ะ
อืม
ถ้าเสื้อดำนี่ต้องมีฮาเล่แล้ว
อืมอ่าเสื้อดำเสื้อดำ
อ่า
ถ้าอย่างนั้นอันนี้อันนี้ถ้างั้นเรา
ผมจะเป็นคอลเลกชันแบบสี ถ้าสีสีนี่ก็บอดี้โกฟละอ่าแต่ถ้าเป็นออกแนวไม่ไม่ไม่ดำก็จะเป็นเล
ครับ อืม อืม
บอดี้โกฟน่าจะแนวออกแนว boutique boutique ว่ะ
อืม
ใส่กับกางเกงสแล็ก
กางเกงสแล็ก
เวทพอยต์
อ่า
ใช่ไหม มันแล้วมันต้องเป็นลายลายสกอตด้วยอ่ะ
อืมเหมือนเหมือนพี่เต๋าสมชายนะอ่ายุคนั้นนะ
เออมันมันมันผสมผสมกันแม่งมันแปลกๆอะถ้าสมัยนี้ใส่ก็ไม่ใช่คนในประเทศไทย
นะ <laughs> ต้องคนเกาหลี
เออคนเกาหลี
เขาจะใส่แล้วดูดีใช่ไหม
เออใช่
ลองเราใส่นี่
ก็ยังนึกนึกอยู่นะมีรูปเก่าๆนะมาเปิดดูนะก็โถก็ตลกตัวเองเหมือนกันนะ
เออ เออดูเฮ้ยใส่ไปได้ไงวะเออใช่ไหม
เออประมาณนี้แล้วเสื้อนี่ต้องไม่ได้ใส่ในเข็มขัดนะใส่ข้างนอกเข็มขัด
เออ ต้องปล่อย นอกเข็มขัด
อ่าอีกแบบนึงแล้วแบบเหมือนยันหย่อนให้มันได้ย้อยอ่ะ
อ๋อเอาอย่างนี้ผมอธิบายเพิ่มเติม
อ่า
อ่าก็คือเอาชายเสื้อสอดใต้เข็มขัดใช่ไหม
<laughs> ใช่
อ๋อให้ดูตัวยาวๆเออเพื่ออะไรเนาะเออไม่เข้าใจเหมือนกัน
มันก็เพื่ออะไรเออ ประมาณเนี้ยเออ
เออผมก็เป็นผมก็เป็นนะ
อืมแล้วแล้วแล้วคืนนี้พวกผสมผสมนะผมก็จำไม่ได้นะแต่คือไอ้นึกนึกถึงที่ว่าตัวเองเคยแต่งอะ
ครับ อืม
แล้วก็จะมีที่เป็นกางเกงยีน
อ่า
กางเกงยีนนี่ก็ถ้าถ้าไม่ถ้าพูดถึงรีวายก็จะต้องเป็นซูเปอร์แบ็ค
อืม อ่า
ริมแดง
ริมแดง
รีวายห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่ง
ขาขากระบอก
อ่าใช่ไหม
ในตอนนั้นยังไม่เดฟ
ไม่เทียบแต่ณเวลานั้นครับมีอยู่จุดหนึ่งครับที่ไว้ที่เขาเรียกว่าของมันต้องมี
ครับ
ถ้าคุณซื้อรีวายคุณจะต้องสอยตะเข็บทำด้วยไหมครับ
อ่า สอยตะเข็บแล้วต้องซักแล้วก็รีดให้มันตะเข็บขึ้นอ่ะ
อ่า
เขาเรียกอะไรนะตะขาบอ่ะ
เออ <laughs> ตะเข็บมันตะขาบอะ
เออ
ตะเข็บทางรถไฟ <laughs> เออ
เออตะเข็บเป็นลายตะขาบอ่ะ
ขึ้นข้างๆอ่านะครับ
ประมาณนั้นนะแล้วก็ต้องต้องพับ
ถ้ามี อ่า
พับขากางเกงขึ้นมาถ้าเป็นริมแดงก็ต้องคือโชว์ริม
อ่า พับ อ่าโชริมใช่นะฮะอุ้ยเนาะณวันนั้นนี่
อ่าอารมณ์นั้น ในกางเกงแล้วนะ
ครับเรื่องกางเกงว่ายังยังมียี่ห้อนั้นอีกนะมีเลยนะลี
อ่า แล้ว รีรีวายแม็กโอ้ยเดี๋ยวเล็กเก็บค่าสปอนเซอร์
อ่า แม็ก อีกตัวนะครับขาดไม่ได้แรงเลอร์
แรงเลอร์อ่าใช่แรงเลอร์แรงเลอร์
อ่า ขาดไม่ได้เลยนะฮะ
แรงเลอร์ตำนานเลย
เป็นเป็นตำนานเลยนะ
ตำนานมาก อ่า Wrangler นี่คือมันจะมันจะ
นะทุกวันนี้
concept คือป้ายหนังลงกระเป๋า ก็จะทำให้ดูดี
ใช่ครับ ซึ่ง Wrangler เป็น เป็นยี่ห้อเดียวที่เอาตะเข็บไว้ข้างนอก
อ่าใช่
อ่าแตกต่างจากแตกต่างจากยีนรุ่นอื่นๆอ่าซึ่งก็แปลกกันดีแล้วอย่างนี้อ่าเสื้อที่บอกว่าเสื้อเป็นเสื้อฮาร์เลย์
อ่าครับ ครับ
อันนี้เป็นแนวร็อกป่ะฮะใช่ไหม
เออแนวล็อกอันนี้คือผมจะ มันจะต่อต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่
อืมอืม
ถ้าผมไปตีนุกผมจะใส่เสื้อฮาร์เลย์
อ้าวทำไมอ่ะเออตีสนุกมันเกี่ยวกับอะไรกัน
มันข่มข่มข่มขู่มันดูขรึมๆหน่อย
อ๋อ
ต้องเสื้อฮาร์เลย์ไปเลย
สไตล์เสื้อใช่ไหม
อ่าแต่ถ้าไม่มีข้างในกางเกงนะ
สีดำ เอาปล่อยปล่อยชาย
แล้วแต่ถ้าวันไหนถ้าวันไหนใส่เออเดี๋ยวยังไม่พูดถึงรองเท้าเลยรองเท้าก็จะมีอะไร
อ่า
มีบูท
โอ้มีหลายอย่างนะ
ใส่ใส่บูทใช่ไหมแล้วก็อะไรมีสักถ้าเป็นแตะก็ต้องเป็นสกอร์
ใส่บูท อ่าสกอร์โคตรเจ็บชิบเป่งเลย
หรือไม่ก็ติด ไอ้ที่มันรูดๆอ่ะ
<laughs> เอออะไรนะ
อ่าที่แล้วก็ถ้าจะให้แบบดูไอ้นี่ไปเลยแบบ ใต้ดินแบบเถื่อนๆหน่อยก็เป็นนันยางหูคีบหูคีบ
อืม โอ้หนีบหนีบแต่หนีบฮะแต่หนีบอืม
อ่าแต่หนีบแต่หนีบแต่หนีบอ่าประมาณนั้น
แต่หนีบครับอ๋อ
ก็คือทรงมันอาจจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อรองเท้าโอ้สมัยนั้นถ้าเทวินจะอีกแนวหนึ่งก็มันก็ต้องเข้ากับกางเกงทรง
ส่งเอ่อส่งสแล็กบูติก
ทรงสแล็กบูติกไปมันแล้วมันแล้วแต่แนว
อ่าเป็นบูติกอ่าผ้าพริ้วๆนะนะครับ
อ่า อ่าแต่ถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกถ้าถ้าถ้าไปตีนุกอ่ะก็จะสองแบบ
อ่า อ่า
เอ่อถ้าแบบว่าถ้าตีนุกเผื่อดูหนัง
อืม
ก็จะดูดีนิดนึงถ้าตีนุกเผื่อดูหนังเนี่ย ก็ก็จะแบบออกแนวไปคาวบอยนิดนึงจะใส่เข้าในกางเกงไง
อื
อ่าเข้าในกางเกงแต่เป็นเสื้อลายสกอตแทน
ม เออสกอตอ่าโชว์
ออกออกแนวคาวบอยแล้วนะ
ที่ใส่ที่ใส่ในกางเกงนี่คือต้องการโชว์เข็มขัดหรือเปล่า
โชว์เข็มขัดด้วย
อ่าโชว์เข็มขัด
เข็มขัดก็กางเกงรีวายนะแต่ผมใส่เข็มขัดลีหน่อยหัวหัวเข็มขัดลี
นี่ นี่
เออ
โอ้แสดงว่าบ้าน ฐานะทางบ้านค่อนข้างดีนะเนี่ย โอ้เท่าที่ดูเท่าที่ฟังมา
อืมก็ก็ก็ ก็เงินพ่อแม่ตอนนั้นไม่ก็ไม่ได้รู้ว่ามันจะต้องซื้ออะไรยังไงมากน้อยเท่าไหร่แต่ตอนเด็กๆผมอันนี้ถ้าพูดเดี๋ยวเล่าเป็นอีกรายการยาวๆได้เลย
อืม
ผมหาผมหาเงินใช้เองแต่เด็กแล้วด้วย
อ๋อ
ทำกิจการด้วยตัวเองนะตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ ไม่น่า
ให้เขาเช่า เอ่อคือคือเก็บเก็บเงินจากเครื่องเอ่อ เอ่อเอานอกเรื่องไปหนึ่งนาที
<laughs> เดี๋ยวจัดไปครับ
เก็บเก็บเงิน <coughs> เก็บเงินจากที่พ่อซื้อเกมกดให้หนึ่งเครื่องเกมกดแล้วไปให้เพื่อนเช่าขยายมาหนึ่งเครื่องสองเครื่องสามเครื่องแล้วก็เก็บเงินไปซื้อวิดีโอเกมให้เพื่อนเช่าวิดีโอเกม
อ่า ครับ อ๋อ โอ้ อือหือ
ก็เลยมีเงินในก้อนนั้นมาที่จะ
โอ้
เอ่อซื้อของตามที่เราอยากซื้ออะไรเงี้ย
หัวใสมากครับ
แต่เราก็ไม่ไม่รู้หรอกว่ามันอะไรยังไงเรายังไม่รู้จักคำว่าเปลืองประหยัดแต่สมัยก่อนอยากได้อะไรก็ซื้อด้วยตัวเองนะอ่าไม่ไม่ค่อยได้ของเงินพ่อแม่เท่าไหร่
อืม อ๋อมิน่าเพราะเท่าเท่าที่ฟังดูเนี่ยถ้าถ้าถ้าเด็กอายุอ่าในในรุ่นราวนั้นนะรุ่นราวเขา
ครับ ครับ
รุ่นราวใครกับผมณเวลานั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นผมเนี่ยพุ่งตรงเสื้อผ้าอย่างนั้นนะพ่อแม่ไม่ซื้อให้หรอกเขาไม่เข้าใจ
ก็คือมีรุ่นพี่เราเห็นรุ่นพี่เขาใส่แล้วเราก็ซื้อตามเขา
เออ ครับอืมต้องซื้อเอง
อ่า ทั้งซื้อเองซื้อเอง
ต้องซื้อเองใช่ไหม
พี่ก็จะพาไปเราเห็นเอาเราเราก็นับตังค์มีกี่บาทพอซื้อเอาซื้อซื้อเลย
อื
อะไรเงี้ย
ม
มันก็จะมีตัวเก่งอะที่พูดมันก็มีไม่กี่ตัวหรอกเพราะว่าเราไม่ใช่ไม่ได้เที่ยวทุกวันก็เที่ยวเฉพาะเสาร์อาทิตย์สมัยเด็กๆอ่าประมาณนั้น
ครับ อ่า อืม ตัวเก่งนี่คือรีวายเลยนะใช่ไหม
เออที่ชอบที่ชอบอะในในยุคนั้นนะตัวผมนะช่วงช่วงนั้นก็อยู่ช่วงมต้นหรือมปลายอะครับเคียร์กันเนี่ยก็จะใส่รองเท้าบูท
ครับ อ่า รองเท้าบูท
ต้องหัวตัดด้วยนะ
บูทหัวตัดแบบทรงฮาร์เลย์เดวิสันป่ะ
ถ้าบูทหัวตัดอ่า ไอ้
แบบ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 คนขับฮาร์เลย์นะ
หุ้มมาถึงนี่เลย ใช่แต่แต่ไม่ได้ไม่ได้ขับฮาร์เลย์ขับมอไซค์
อืม อืม
ยามาฮ่า อาร์ เอส แต่งหน่อย
<laughs> อู้แล้วไม่ร้อนเหรอ
แล้วร้อนก็ร้อนร้อนแต่สมัยนั้นก็เท่อะ
ใช่ไหม เออเท่ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนพูดถึงรองเท้าบูทผมมี
เออใช่
trick อยู่นิดนึงสมัยก่อนตอนผมใส่รองเท้าบูทครับ
ครับ
รองเท้าบูทนี่หาใส่ยากนะ
ใช่ใช่
ไม่ไม่หาแบบสภาพเขาเรียกไงหา sizing ที่ใส่กับเท้าคนไทยเนี่ย
ที่ใส่กันแล้วได้ใช่ยาก
ค่อนข้างยากเพราะว่าด้วยรูปเท้า
ครับ
ของชาวต่างชาติเนี่ยกับรูปเท้าคนไทยไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ย
ไม่เหมือนกัน
วิธีการใส่บูทของบางท่านนะที่ผมเห็นนะครับ
ครับ
ใส่ถุงเท้าแล้ว
ครับ
ใส่ถุงพลาสติก <laughs> แล้วก็ยัดลงไปในบูท
อ่า เพื่อให้มันใส่ได้ง่าย
อืม
อ่า ของผมเนี่ยคือบูทแต่ละคู่เนี่ยเท้าเรายาวไม่เท่าฝรั่ง
ครับ แต่เราใหญ่ใช่ไหม
อ่า ใหญ่ใหญ่พอดีแต่ข้างหน้ามันเหลือ
อ่าเราใหญ่อ่า เหลือ
ก็ต้องเอาถุงเท้ายัดเข้าไปข้างหน้าก่อน <laughs> พอเริ่มแหลม
<laughs>
มันจะได้นิ่มๆ
อ๋อ
โอ้ยไม่งั้นมันก็กัดเหมือนกัน
โอ้กัดเหมือนกันนะเหมือนเหมือนรองเท้าแตะใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
ยี่ห้อหนึ่งอะ หลายๆสีอะ
อะไรประมาณนั้น
ผมแม่งเต็บชิปเป่งเลยใส่กันได้ไงวะแต่เป็นแฟชั่นนะ
เป็นแฟชั่นแล้ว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 พอเราเดินมันดังกรุบกรุบกรุบโอ้โหมันแบบดูเท่เวลาเดิน
ของมันต้องมี อืม อ๋อใช่นี่พูดถึงรองเท้าบูท
รองเท้าบูทใช่แล้วก็แต่ก็
เท่
ด็อกเตอร์มาตินก็
โอ้โหนะ
ก็อันนั้นก็ต้องไปไปโอ้แต่มันก็ใส่ได้ได้หลายแนวนะใส่กับยีนก็ได้นะใส่กางเกงลายสกอตก็ได้
โอ้ย ใช่ฮะ คลาสสิกมากนะข้ามข้ามกาลเวลาเลย นะใส่ได้ทั้งสแล็กและก็กางเกงยีนแล้วก็รวมถึง
รองเท้าแตะไม่ค่อยได้ใส่เพราะยุคนั้นก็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 โจพอตัวคือพร้อมวิ่งเหมือนกัน
ห้าส่วน <laughs> อ๋อ
<laughs> รองเท้าแตะอะไรไม่ค่อยได้ใส่
อ๋อใช่ไม่ถนัด
มันหายเสียดายตังค์สกอร์สมัยนั้นสกอร์สามสี่ห้าร้อยมั้ง
เออ ครับ
ก็แพงแล้วนะสมัยนั้นอ่ะ
แพงฮะแพงแพงแพง
สกอร์อ่ะแล้วมันหลุดบ่อย
หลุดบ่อยเออ
มันมันขว้างได้ง่ายด้วย
หลุดบ่อยผมผมก็เป็นครับผมแค่นั้น
ครับ
อ่าอันนี้ในในในรูปแบบของคุณหนุ่มนะ
อ่าครับ
เสื้อกางเกงรองเท้าอ่ะ
ใช่ประมาณนั้น
อ่ะคราวนี้ในในในสไตล์ของของผมซึ่งอยู่ในเมือง
อันนั้นยุคเก้าสิบนะ
อ่ายุคเก้าสิบนะอยู่ในเมืองก็เสื้อเนี่ยเมื่อกี้คุณหนุ่มพูดไปแล้วใช่ไหมเรื่อง
จริงๆยังไม่ครบนะก็ยังมีอีกนะ
อ่ายังมีอีกครับเสื้อเสื้อนี่อ่า
อ่าน่า น่าจะเหมือนกันด้วยป่ะ อ่าถ้าพูดถึงรองเท้าก็จะมี Adidas ติ Adidas
อ่า
สามขีด
อ่าสามขีดนะแล้วก็ตอนนั้นเป็นการเข้ามาของแบรนด์หนึ่งที่
อ่า ใช่ไหม
เขย่าเขย่าความเขย่าตลาดได้เลยอีกแบรนด์นึงคือ
ครับ
Nike
อ่าไนกี้ไนกี้ใช่ใช่
เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนจากคำว่า Nike เป็น เป็นเป็นเป็นสัญลักษณ์ขีดถูก
อ่าครับ
นั่นหมายถึงว่าคุณคุณเลือกได้ถูกต้องแล้วที่ซื้อแบรนด์ของเขา
อ่า อ่า
โอ้ยนะวันนั้นเนี่ย
ครับ
Nike เนี่ยเข้ามาพร้อมกับ พร้อมกับหนังเรื่องหนึ่งจำได้ไหมครับ
ครับ
มีศิลปิน อาร์ เอส ท่านหนึ่ง
ครับ
เล่นเป็นพระเอกนะฮะนะครับกับภาพยนตร์เรื่องรองตะแลบแป๊บ
โอ้โห
อ่า
พอนึกถึงตรงนั้นผมนึกถึงรองเท้ามันคนละอารมณ์จากบูทเลยนะ
คนละลมเลย
มันเป็นหุ้มข้อเหมือนกันนะ
ใช่ครับแต่ว่าอ่าแต่แต่ฝรั่งจะเรียกบูทเหมือนกันนะ
อ่าเป็นเป็นไอ้หนาๆต้อง
เพราะว่ามันหุ้มขึ้นมา
หลากหลายสีด้วย
อืมใช่ครับเป็นรองเท้าก็จะในยุคนั้นก็ ถ้าดูดูดูฐานะคนได้ฮะจากรองเท้าครับ
อืมครับ
มันจะมียิ่งตอนนั้นจะมีไนกี้ใช่ไหม Nike Air
ครับ ครับ
ที่ฮิตสุดๆ แล้วก็จะมี Reebok
อ่ารีบอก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 
รีอ่า Reebok ถ้ายิ่งใครมีเขาเรียกว่าภาษาวัยรุ่นเรียกว่า Reebok Pump
อ่ารีบอกปั๊มครับ
นั่นก็คือเป็นรองเท้าสำหรับ เล่นบาสเกตบอล
อ่าใช่
นะคะก็จะมีจุดปั๊มไอ้ตรงนั่นเขาเรียกลิ้นรองเท้าใช่ไหมใหญ่จะลิ้นรองเท้าจะค่อนข้างใหญ่นะครับเขาจะทำการปั๊มก็คือ
อ่าครับ
บีอ่าปั๊มลงไปในปุ๊บเนี่ยรองรองเท้าจะหดตัว
ครับ
นะครับนั่นคือทำปั๊มให้กระชับมากขึ้นนั่นเอง
อืม
นะครับสามารถ
คือตัวรองเท้ามันจะพองแต่มันจะบีบข้อเท้าเราอ่าให้รู้สึกกระชับอ่า
อ่าใช่ ทันทีที่เราปั๊มใช่แล้วก็สามารถปล่อยลมออกได้
ครับ
นะครับ ก็ตอนนั้นอุ้ยดูดูดูฐานะคนนี้ดูที่รองเท้าได้เลย นะณวันนั้นห้ามเวลาไปงาน ต่างจังหวัดนี้ห้ามเอาไปฮะจอดไม่ได้หาย
หาย หาย
ไม่เหลือครับอันนี้พูดถึงรองเท้าอยู่ก็นึกถึงอีกหนึ่งยี่ห้อก็นั่นก็คือ Converse All Star Chuck Taylor ใช่ไหม
อ่าครับ
ข้าม ยี่ห้อนี้อยู่ข้ามศตวรรษจริงๆเนาะ
ใช่อยู่มาตลอด
นะครับ จากรองเท้าสำหรับนักบาสเกตบอล
ครับ
นะครับของสหรัฐอเมริกาก็ก้าวมาสู่แฟชั่น
ครับ
พูดถึงรองเท้า Converse All Star เนี่ยผมก็มี มีเรื่องเล่า
ครับ
<laughs> คือสมัยผมเป็นนักเรียนเนี่ยไม่รู้คุณไม่รู้คุณชาติจะเป็นเหมือนผมหรือเปล่า
ครับ
ตอนเป็นนักเรียนเนี่ยฮะ เราจะชุดนักเรียนเราเนี่ยธรรมดา
ครับ
มันมันธรรมดาไม่ได้
อืม
เพราะสมัยสมัยก่อนมันไม่เท่ใช่ไหมฮะ
ครับ
กางเกงต้องเป็นกางเกงเวสต์พอยต์
อืมครับ
ตัดให้พอดีพอดีตัวนะฮะกางเกงนักเรียนถ้าจะให้เท่ต้องมีเจาะกระเป๋าหลัง
ครับ ครับอันนี้ขายาวขาสั้น
อ่า ขาสั้นขาสั้นครับขาสั้นขายาวก็ด้วยฮะขายาวก็ด้วยก็มีก็มีบ้าง
อืมครับ ของผมของผมบ้านนอกผมต้องกางเกงถ้าขาสั้นนี่ผมยังต้องเป็นกางเกงหนังควาย
ฮะเล่นกันเลยเหรอ
ผ้าหนังเขาเรียกว่าผ้าหนังควาย
เหรอใส่ไปเรียนเนี่ยครับ
หนาหนา
หนาๆ
หนาหนาๆเลย
โอ้สงสารผู้ปกครองตอนซักเนาะ แต่ในวันนั้นมันเท่เนาะทำไงได้นะเออมันเท่
เท่ อ่าแล้วต้องตัดเป็นกระบอกตรงมั่งมีแบบออกแนวบานๆหน่อยก็มีอะไร
อืม อ่าอุ้ย แฟชั่นนี่เรื่องเรื่องขากางเกงนี่คุยกันได้ยาวๆเลย
ก็เป็นอะไรที่
<laughs> ใกล้ตัวฮะ
นึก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 ภาพแล้วก็
ใช่
ขำเหมือนกันนะ
ใช่เมื่อก่อนเมื่อก่อนกูใส่ไปได้ยังไงวะนะช่วยช่วยกทมโดยไม่รู้ตัวแล้วนะ
อ่าย้อนกลับไป
<laughs> กางเกงบางทรงใช่ไหมขาม้าขาบานกวาดถนนไปด้วยอ่ะกลับมาที่รองเท้าครับ Converse All Star สมัยเราเรียนเนี่ยนะครับมี
ครับ ครับ ครับ
มีเพื่อนหลายๆคนรวมถึงตัวผมเองผมเองผมเองด้วยครับณวันนั้นคือณวันนั้นอ่ะถ้าใครทำสิ่งนี้กับรองเท้าจะเท่มาก
ครับ ครับ
คือซื้อรองเท้ารองเท้ามาครับ
ครับ
Converse All Star รองเท้าสีขาว
ครับ ครับ
นะฮะแต่ไปลงไปแต่ไปโรงเรียนนะฮะรองเท้าสีขาวถูกระเบียบไหมครับผิดระเบียบครับ
อืม
สิ่งที่เราทำคืออะไรรู้ไหมครับเราซื้อกีวีมาฮะ
ครับ ครับ
<laughs> ทาให้กลายเป็นสีดำซึ่งพอเราทาแล้วเนี่ยสีมันก็แบบจะไม่ขาวไม่ดำเอาพูดไม่ถูก
อ่ามันจะเทาเทาเทานิดอ่า
จะออกเทาก็ไม่เชิง อ่า
มันจะเกือบดำดำมั่งเหลือบเหลือบมั่งอ่า
ใช่ครับ อ่าแล้วเวลาเราใส่ครับเราเราใส่ยังไงเราก็ใส่โดยการที่พับส่วนที่เกินมาใช่ไหมส่วนที่หุ้มข้อ
ครับ
ลงไปให้พอดีกับขอบรองเท้าปกติ
อ
แล้วใส่ไปโรงเรียน
ืม ครับ
คำถามคือว่าทำไมต้องดิ้นรนขนาดนั้นด้วย
เดี๋ยวไม่เท่เดี๋ยวไม่เท่
เออเดี๋ยวไม่เท่เนาะ
แล้วเขาเรียกว่าใส่ใส่ทับส้นใช่ไหม
อ่าเหยียบส้น
เหยียบส้นเหยียบส้นอ่าเหยียบส้น
เหยียบส้นเหยียบส้น รองเท้าต้องเหยียบส้นนะโดยเฉพาะนันยางเนาะ
ถ้าเหยียบส้นแล้วมันจะดูดี
นันยางต้อง เออใส่นันยางมันจะต้องจะเท่นะฮะ
อ่า ใช่
แต่แต่ทำแต่หารู้ไหม
คือคืออะไรที่มันเรียบร้อยเนี่ยไม่ได้อะ
ใช่ไม่ได้ไม่ได้
ต้องอะไรให้ดูรู้สึกว่าไม่เรียบร้อย
อ่าต้อง <laughs> ใช่ไหมที่
คือไอ้ที่มันอยู่ในกฎเกณฑ์
อะไรมันปกติไม่ได้อ่าเดี๋ยว
อืมก็ก็ก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องที่แปลกเนาะ
อืม
อ่า
ครับ
แล้วแล้วก็พอพูดถึงยังยังพูดถึงเรื่องเสื้อกับกางเกง
อืม
อยู่เนี่ย
ครับ
เอ่อ พอมาเป็นอะไรนะรองรองตะเหรอรองตะและแป๊บเหรอ
แน่รองตาแลบแป๊บ
ก็รองเท้าหุ้มข้อ
อืม
ยุคนั้นมันก็จะเป็นออกแนวเสื้อสีสะท้อนแสงป่ะ
อ่า
มันต้องเข้ากันใช่ไหม
อุ้ยยุคใช่ใช่ใช่
เสื้อนี่ต้อง สีสะท้อนแสงเลยถูกไหม
สีซ้อนแสงจะเฟี้ยวๆ
อ่าแล้วกางเกงนี่มันจะต้องเอาไปไว้ในรองเท้านะ
อ่า อืม
เพื่อให้เพื่อให้รองเท้าไอ้ตรงนั้นหนามันออกมาอยู่ข้างนอก
อ๋อโชว์อ่าโชว์ใช่ไหม
ใช่ไหม อ่าโชว์โชว์ว่าเป็นรองเท้าหุ้มข้อ
ใช่
อืม
ซึ่งแฟชั่นนะณวันนั้นบอกตรงๆนะฮะมามาจากศิลปินนักร้อง
อ่าใช่
โดยตรงใช่ไหมแล้วอันนี้นี่พอพอพูดถึงตรงนี้เนี่ยผมนึกถึงศิลปินสองคนนะเวลานั้นก็คือคนแรกคุณคุณเจใช่ไหมของค่ายแกรมมี่
อ่าครับ
อ่าผู้ผู้นำ อ่าเสื้อแจ็คเก็ตที่มีหมวกเสื้อฮู้ดเสื้อฮู้ด
อื มครับครับ
อ่าเข้ามานะครับเข้ามาเด็กณณเวลานั้นเนี่ยโอ้โหผมจำได้เลยผมเองก็อยากได้
อ่าใช่
ราคาสูงมากครับมีวิธีการขายหลายแบบมากนะ
ครับ
ซึ่งวิธีการขายผมจำได้ประสบการณ์ผมเรื่องเรื่องของเสื้อเสื้อที่มีฮู้ดหรือเสื้อหมวกเนี่ย
ครับ
ในยุคนั้นเรียกว่าทุกคนต้องมีเสื้อหมวกไม่มีไม่ได้มันเท่มากเลย
ครับ
ผมไปเจอร้านร้านหนึ่งฮะเขาขายโดยเขาขายโดยการคิดราคาจากการใช้ตาชั่งฮะ
อืม
งงมากเลยอะ
ถ้าเป็นเจนี่มันมันขยับออกมาอีก ขยับคือปีต่อๆมาแล้วถูกไหม
ครับ
มันมันจะ เอ่อหลังจากฮาร์เลย์ขึ้นอีก
อืมอุ้ยฮาร์เลย์นี่แบบเป็นอะไรที่คลาสสิกมาก
ใช่ไหม อ่าแล้วก็
ผมมีได้แค่เสื้อมือสองอะฮะ
แล้วก็ในยุคนั้นก็จะเริ่มเป็นมันจะเป็นกางเกงพวกขาบาน
อ่าใช่มีกางเกงขาบาน
อ่าในยุคนั้นจะเป็นขาบานขากระดิ่งเลยอ่ะ
อืมใช่แล้วก็อีกยุคหนึ่งก็เลยจากขาบานขากระดิ่งมาก็เริ่มจะเป็นเสื้อผ้าที่ติดติดตัวแล้ว
อืมก็เป็นขาเดฟละ
อ่าเป็นเป็นขาเดฟครับ
เริ่มฟิตเริ่มอะไรละ
ซึ่งขาเดฟนี่ไม่ได้ไม่ได้มามาจากความฮิตของพี่ตูนนะฮะบอดี้สแลมในยุคปัจจุบัน
อืม
มานานแล้วครับ
มีมานานแล้วมีมานานมันจะวนอยู่อย่างเงี้ยแฟชั่น
มีมานานแล้วครับ ใช่ในอ่าแฟชั่น
มันจะบานแล้วก็หุบ
เออบานแล้วก็หุบหุบแล้วก็บาน
หุบ หุบสักพักก็จะบานอีก
เออใช่ก็จะเป็นแบบนี้
มันก็มันก็จะวนไปวนมา
ใช่วนไปวนมาอย่างนี้ ถ้าถ้าพูดอ่าถ้าพูดถึงกางเกงก็ ตอนก็จะมีช่วงช่วงหนึ่งที่เป็นเป็นกางเกงห้าส่วนจำได้ไหมฮะ
ครับ
การเข้ามาของศิลปินต่างชาติท่านหนึ่งนะวันนั้นก็คือ
อ่าแรปแรป ไปแรปละอ่า
อ่า อันนะ เอ็ม ซี Hammer
อ่า
และก็ Snow
ครับ
นะครับนั่นก็จะเป็น เป็นแนวแรป
แล้วมันมันก็ยังเป็นรองเท้าแนวนั้นอยู่เป็นรีบ็อกอ่ายังหุ้มข้อ
ก็ยังคงเป็น นะ ก็มีคุ้มข้อซึ่งซึ่งแรปนี่ก็ข้อดีของแรปก็คือสามารถใส่ได้หลายอย่างนะ
อ่าอะไร
mix and match ได้หลายอย่าง
ครับ
อ่า Doctor Martens นะครับแบบ
อืม ครับ ได้เออใช่ใช่ได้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 
สูงๆก็ใส่ได้โอ้ใส่กันเยอะนะ
ได้แล้วเสื้อตัวใหญ่ๆเลย
สี เสื้อโครงๆโอ้ช่วงนั้นแบบแฟชั่นนี่แบบ
กางเกงจริงๆมันไม่ใช่ห้าส่วนหรอกมันเป็นกางเกงตัวใหญ่ๆ
อ่าใช่
แล้วก็รัดแล้วต้องปล่อยสายเข็มขัดยาวๆ
ใช่ยาวๆนะครับ
ไม่รู้เพื่ออะไรไม่รู้
ในยุคในยุคนั้นก็ศิลปินบ้านเราก็จะเป็นเข็มขัดยาวๆเนี่ยเป็นแรป Raptor Raptor
อ่า
อ่า Raptor เข็มขัดยาวๆเสื้อตัวใหญ่ๆสีสันฉูดฉาด
ครับ อืม
นั่นแหละครับ
จริงๆเราอยากจะแบบ อ่าลองไปแต่งย้อนยุคไปแต่งวันนั้นนะแล้วลองสวมผ้าออกมาโชว์มันจะฮานะ
อุ้ย ณวันณวันนี้คงไม่ได้แล้วมั้งฮะ
เออ
สังขารไม่ได้แล้วครับสังขารจะจะแย่เอาแล้ว
แล้วแล้วพอเอ่อพา เอ่อเขาเรียกอะไรนะ พาในกลุ่มเพื่อนๆไปเนี่ย
ครับ
ก็แต่ละคนนะเขาก็ถ้าไม่ใช่แนวเดียวกันนะเอ่อถ้าไม่ใช่เพื่อนแนวเดียวกันบางคนก็จะคือในยุคนั้นมันรวมมากเลยอะมีขาบานมั่งขาเดฟมั่งแรปมั่ง
อืมใช่ ใช่อ๋อใช่
มันก็จะโอ้โหแบบรวมมันจะมีช่วงหนึ่งอะที่ใส่ได้รวมกัน
ครับอยู่ด้วยกันได้ครับอยู่ด้วยกันได้
เออ ใครมาแนวไหนก็แนวนั้นเลยอะ
ก็อย่างผมเนี่ยผมจะเป็นสังคมของนักดนตรีเพราะว่าตัวเองเป็นนักดนตรีโรงเรียน
ครับ ครับ
ดังนั้นนักดนตรีสิ่งที่นักดนตรีจะต้องใส่ก็คือต้องต้องทำยังไงให้เขารู้ว่ากูเป็นนักดนตรี
อืม
เออโดยการหาเสื้อวงมาใส่เสื้อเสื้อวงณวันนั้นเนี่ยคือจะเวลาเวลาจะไปหาซื้อนี่ต้องไปนู่นนะแต่สะพานพุทธ
ครับ ครับ
ตอนกลางคืน
ครับ
หรือไม่ก็จตุจักรนะครับมือสองเท่านั้นครับมือหนึ่งไม่มีปัญญาซื้อฮะ
อืม
แล้วแล้วแล้วก็มีจะมีทริคอยู่อย่างหนึ่งครับซื้อของที่สะพานพุทธเนี่ย
อืมครับ
นะเวลาไปซื้อของที่สะพานพุทธตีสะพานพุทธเนี่ย
ครับ
เวลาเขาขายของเนี่ยเขาจะใช้ไฟสีเหลืองส่อง
อืม
ทำให้ของดูดี
ทำให้ดูใหม่
ทำให้ดูใหม่ครับ
ครับ
ทริคในการในในการไปหาไปหาซื้อของที่สะพานพุทธนะ
ครับ
คุณต้องเอาไฟฉายคุณไปเอง
อืม
จริงๆนะ
ครับ
ผมต้องไฟฉายสีไฟขาวผมผมไปเอง
ไปดู ครับ
เพราะหลายครั้งผมซื้อของมาเสร็จตอนเช้าเฮ้ยกูซื้อมาได้ไงวะสี
ครับ
มันคนละเรื่องเลย
อืมครับ
นะครับมันก็เนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้นณเวลานั้นเนี่ยผมกับเพื่อนๆก็จะใส่เสื้อวงกันเสื้อวง
ครับ
ต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งเสื้อวงสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ทำอยู่สีเดียวฮะ
ครับ
สีดำเหมือนกันนั่นเหมือนส่วนเหมือนเสื้อฮาร์เลย์คุณนะ
อืมใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะฮะก็ก็ก็จะก็จะใส่ประมาณนั้น ก็มีลงมีมียุคหนึ่งฮะอ่าบูติกคาวบอยใช่ไหมหัดมาก็จะเป็น มีอยู่ยุคหนึ่งฮะที่เขากลับมาฮิตบูติกคาวบอยอีกครั้งหนึ่งก็ สมัย วงดนตรี
ครับ
ผมยาว
ครับ
นะครับที่สมาชิกทุกคนผมยาวทั้งหมดนะครับเป็นคันทรีร็อกน่าจะเป็น
ครับ มันก็จะไปแนวล็อกแล้วอ่ะมันจะผสมผสมกันแล้วอ่ะถ้าเป็นยุคนั้นอ่ะ
นะใช่ไหม อ่าใช่ ใช่ที่เป็นน่าน่าน่าจะมีวงเดียวนะมั้ยที่ที่ในบ้านเราแล้วที่ประสบความสำเร็จทางด้านยอดขายคือวงอินคา
อ่าครับ
ณเวลานั้นเนี่ยเสื้อยีนกลับมาฮิต
จะมาฮิต
อ่า
เสื้อเสื้อยีนหรือเสื้อสีสีครามอ่ะ
อ่า
สีน้ำทะเลอ่ะอ่าแบบนั้นอ่ะ
ครับ เริ่มเริ่มกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งรอง
ครับ
รองเท้าบูท
อ่ากลับมา
นะซึ่งซึ่งมาแต่ยุคนู้นเลยยุคเจมส์ดีนกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ออกแนวคาวบอยคาวบอยนิดนึง
ครับ อ่าคาวบอยคาวบอยครับตอนนั้นโอ้โหถ้าคุณถ้าจะไปหาซื้อเนี่ยตอนนั้นณวันนั้นเนี่ยถ้าใครถ้าใครมีในครอบครองเนี่ยโคตรเท่เลย
จริงๆก็มันก็ยังอยู่ในในในยุคล็อกนะ
ครับ
ยุคนั้นก็ยังมีหินเหล็กไฟอยู่นะก็ยังเป็นชุดดำยังเป็นฮาร์เลย์อยู่
อืม อ่าใช่
มันก็ยังเป็นในยุคเดียวกันถ้าขยับออกไปอีกก็ถึงจะเป็นในยุคนี้ เอ่อโลเอ่อโลโซ
อืม
ใช่ไหมในยุคนั้นก็จะออกแนวเซอร์แล้วเป็น T-shirt เสื้อยืด
ใช่ อ่าเสื้อยืด
กางเกงยีน
ครับ
เกงยีนขาเดฟมานิดหน่อยขาม้าขากระบอกเงี้ยมาขา
อืมใช่
อ่าขาม้าหรือขาเรียกขาบานนิดหน่อยขาม้านั่นแหละ
อืมครับ
นั่นแหละ
ใช่ซึ่งเชื่อไหมฮะทุกแฟชั่นเนี่ยที่พูดมาเนี่ย อันนี้ผมพูดผม
ทันไหม ยุคยุคยุคนี้เป็นยังไงกันยุคนี้เออ
อืม
ใช่เห็นเห็นเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าเอ่อสาวๆในยุคนี้ใส่ย้อนไปวงสาวๆสมัยก่อน
<laughs>
ข้างๆป่องๆอ่ะแล้วยกเอวสูงๆ
อ่า ของของยูเอลใช่
เออ ใช่ไหมทรงบอลลูนใช่ไหม
อ๋อเขาเรียกทรงบอลลูนนะ
ซึ่งซึ่งพอพอพี่เห็นมันดูเฉยๆอ่ะ เออแต่ถ้าถ้ายุคพี่ในในรุ่นนั้นนะคือถ้าเป็นผู้หญิงที่ใส่กางเกง
อืม
เอ่อเอวเอวเอวต่ำอ่าแล้วขาสี่ส่วนห้าส่วนมันจะดูดี
โอ้ยนะ อุ้ยถือว่าเฟี้ยวมากฮะ
เออแต่พอมาณปัจจุบันนักศึกษามหาลัยใส่ทรงบอลลูนใช่ไหมก็เลยดูแปลกๆมันกลายเป็นวงสาวๆสมัยก่อน
อืม ใช่ ใช่ตอนเนื่องจากวงสาวสาวๆมาก็อีกวงหนึ่งที่การแต่งตัวอย่างอย่างที่คุณชัดว่านะเสื้อสั้นๆกางเกงพองๆก็คือวงเชนดอร์
ครับ อืม
นั่นนะทำ
อันนั้นมันเริ่มอันนั้นมันคือ สั้นแบบฟิตละ
ฟิตละฟิตละอ่าฟิต
อ่ามันมันมีสั้นเอวลอยแบบ
ใช่
แบบบานๆอ่ะ
ครับ
ขาบานไม่พอเสื้อยังบาน
ใช่ช่วงหน้า
<laughs> ลอยเหมือนกันแต่นี่ฟิตอ่า
ช่วง ช่วงอ่า ช่วงนั้นเนี่ยใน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 ทางด้านของธุรกิจเนี่ย
แล้วใส่เดี่ยวว่ะ
อ่าเสื้อผ้านี่แบบโหเข้ามาเยอะมาก
อืม ครับ
นะ
อืม
มีแบรนด์ต่างๆที่เราไม่เคยได้ยินนะ
ครับ
เอสปรีอะไรพวกเนี้ยแบรนด์แปลกๆอ่ะ
อ่าใช่ใช่
อย่างเมื่อก่อนเราจะได้ยินอยู่ไม่กี่แบรนด์
ครับครับ
นะ แบรนด์แปลกๆจะเข้ามาเยอะมากนะฮะ
ก็ เริ่มเริ่มเข้าสู่ยุคแฟชั่นไง
ใช่แฟชั่นโอ้
อ่า หลากหลาย พอมาถึงปัจจุบันก็กลายเป็นว่า มันเริ่มฟรีสไตล์นะ
ใช่ครับตอนนี้
อ่าแฟ
mix and match มาก
คำคำอ่าใช่เป็น mix and match
mix and match
แฟชั่นก็อาจจะเป็นแฟชั่นเขาเรียกว่า เอ่อ in trend ไปตามต่างประเทศมากกว่าในยุคปัจจุบัน
ครับ ใช่แล้วก็อืมใช่ไหมยุค
อ่าลักษณะ
street อะไรก็ว่าไป
อ่า
ใช่เรื่องของแฟชั่นเนี่ยนะฮะ ผู้ชายของเราเนี่ยไม่เท่าไหร่นะ
ใช่
ที่ว่าไม่เท่าไหร่นี่คือว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมาก
ครับ
จริงไหมครับถ้าถ้าเกิดในธุรกิจเนี่ยถ้าเกิดบอกว่าคุณขายเสื้อผ้าชายคุณเตรียมตัวเลย สายป่านคุณไม่ยาวพอเนี่ยรับรองธุรกิจของคุณมีปัญหาในอนาคตแน่ถ้าคุณ
อืม
ทำการตลาดไม่ดีใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเสื้อผ้าเสื้อผ้าผู้หญิงเปลี่ยนตลอด
ใช่
ยังยังมีคุณจะสามารถมีเงินหมุนเวียนเข้ามาได้นะ อย่างก็ที่พูดมาเนี่ยจะแฟชั่นอะไรก็แล้วแต่ฮะผมว่าผมมันมีสไตล์เดียวตลอดเชื่อไหม นะผมนี่คือจะเป็นเหมือนเหมือนพี่ป้อมนะอัศนี
ครับ
นะ
เสื้อยืดเกงยีนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเสื้อยืดเสื้อยืดทหารคู่ด้วยใส่สบาย
อืม
เสื้อยืดกางกางเกงยีน
ครับ
นะครับรองเท้าผ้าใบ
ครับ
ใส่ง่ายแต่
ครับ
ยิ่งณวันนี้ครับ เรื่องเรื่องของกางเกงยีน
ครับ
นะฮะ ไม่ไม่ได้เป็นสิ่งรกหูรกตาของคนยุคปัจจุบันแล้ว
ครับ
ผมเห็นในหลายบริษัทเนี่ยนะกางเกงยีนใส่ไปทำงานได้
ครับ
นะครับมันโลกมันเปลี่ยนไปเนาะ
ครับ
โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะไม่เหมือนเมื่อก่อนถ้าเมื่อก่อนคุณใส่ยีนไปทำงานเนี่ยโหโดนเพ่นกระบาลแน่
เขาเขาเรียกว่าสมัยก่อนมันมันจะมีคำพูดต่อเนื่องกันมาว่าวัฒนธรรมตะวันตก
ครับ อืม
แฟชั่นฝั่งตะวันตกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ามันค่อยๆถูกกลืนถูกกลืน
อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปประชุมกับทางหน่วยงานราชการ
ครับ
ผมก็กางเกงยีน เสื้อยืด
อืม
เสื้อเสื้อเสื้อทีเชิ้ตเลยเอ่อคอวีด้วยแล้วผมก็ใส่สูทคลุมไป ผมไม่รู้ว่าเอ่อผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่หัวโต๊ะเนี่ยเขาแซวหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม
แต่แต่ตอนแรกพอมารู้ว่าเขาไม่ได้แซว
อืม
เพราะว่าหลังเข้าไปปุ๊บเนี่ยผมก็เข้าไปในตอนที่ประชุมกำลังเริ่มพอดีกำลังจะเริ่มเขาบอกอ้าวคุณคงชัดโอ้โหแต่งตัวมาผมไม่อยากจะแต่งแบบนี้บ้างจังเลย
อืม
แต่คือในตอนนั้นเขาก็ใส่สูทเต็มที่ผูกไท
อืมผูกไทยครับ
พอเขาพูดเสร็จปุ๊บเขาก็ถอดสูทออกแกะไท ผมเลยผมเลยอ๋อแต่แรกคิดว่าพูดประชดแบบเข้าใจอ่ะคือคือเราก็คือแต่งอย่างนั้นมาก่อนจนในวันวันจุดจุดหนึ่งเราก็บอกว่าบางสิ่งบางอย่างโอเคเราดูว่าถ้าไม่ได้เป็นทางการ
อืม ครับ อืม อืม ครับ
แล้วก็ไม่ต้องทางการมาก
นะขึ้นครับ
คือเราก็ต้องรู้ว่าเราไปเจอใครไปคุยกับใครมันก็เป็นเรื่องของกาลเทศะละ
ใช่ครับ ใช่กาลเทศะแล้วก็เรื่องของจังหวะและโอกาสด้วยครับ
อ่าลักษณะ การให้เกียรติบุคคลที่เราไปเจอ
อ่าใช่
อ่าการให้เกียรติสถานที่ลักษณะนั้นนะฮะ
ครับผม
ลักษณะนั้นแฟชั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
อ่าแต่งตัวที่เป็นสไตล์ของเราก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืมใช่ครับ
หรือจะแต่งตัวให้เป็นเอกลักษณ์อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ดาราบางคนเขาชุดเดียวชุดไหนชุดนั้นเวลาเขาออกหน้าจอก็จะเป็นชุดเดียวตลอด
อ่า ครับ ใช่อันนั้นที่เขาทำได้คือเขาเป็นดาราไง
เป็นดาราบางคนใส่แว่นก็ต้องใส่ตลอด
เออเขาเขาเขาทำได้ ใช่
แต่ถอดแว่นไม่ได้
เป็นจุดขายของเขาบางคนโกนหัวก็ต้องโกนหัวตลอด
อ่า <laughs> ใช่
อ่าเป็นจุดขายของเขาเปลี่ยนแปลงไม่ได้
นะฮะ เพราะว่าเขาต้องให้ให้จำเป็นภาพ คือพอเห็นปุ๊บจะรู้เลยว่าดาราคนนี้เป็นใคร
อืม ใช่ไหมครับ
อย่างอย่างนี้ผมต้องใส่ชุดสีน้ำตาลเสื้อสูทน้ำตาลตลอดไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเทปตอนก่อนๆผมใส่เสื้อในสีดำนะ
อ๋อใช่ไหม
เมื่อก่อนเมื่อก่อนก็คิดแนวเอ่อ นี่ไงเจ้าเจ้าพ่อวงการไอทีสตีฟจ็อบส์
อืม
เสื้อดำ
อ๋อเสื้อดำเสื้อดำเสื้อดำ
เกงยีนก็คือ concept แค่ว่าคือคุณไม่ต้องมานั่งเสียเวลาคิดกับเรื่องเสื้อผ้า
อ่าครับ
คุณอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่แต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 ่นั่นคือเขาคือสตีฟจ็อบส์ไง
แต่แต่จัง เขาคือสตีฟจ็อบส์ใช่
อ่าใช่
เราไม่ได้มันเราไม่ได้จ็อบกับเขาเออ
นี่นี่คือคงชัด ใช่ไหม
จริงๆนะตอนนั้นนะซื้อมาแล้วเป็นสิบตัวเลยนะแต่อย่างนั้นจริงๆไปไหนแล้วเราก็สูทเนี่ยคุมตวงแล้วก็คือจบเหมือนกัน
เออ ครับ อืม ครับ
อ่าแต่คราวนี้ก็ไม่ได้แล้วบางครั้งเราเราก็ต้องดูอย่างที่บอก
ใช่ก็ต้องดูความเหมาะสมครับ
ในช่วงท้ายนะครับเข้าไปที่เพจสำเร็จความสุขนะครับใน Facebook นะครับผม search เลยเพจสำเร็จความสุขจะเอาหัวข้อนี้มาคุยซึ่งก็สอดคล้องกับเรื่องที่คุยเมื่อสักครู่
ครับ
ลองตัดสินใจคิดและลงมือทำด้วยตัวเองชีวิตจะมีความสุขขึ้นเยอะ เหมือนที่ผมบอกจะพูดเรื่องเสื้อผ้า
อ่า
จริงๆก็ถ้าไม่แคร์สื่อนะ
ครับ
อยากจะใส่อะไรก็ใส่ที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจแล้วมั่นใจ
อืมอืม
ใส่แล้วมั่นใจก็ทำคิดแล้วก็ทำไปก็ไม่ต้องสนใจใครในจังหวะที่คุณรู้สึกว่าคุณส่องกระจกตัวเองแล้วดูดีนี่คือความสุขคุณมาแล้ว
ครับ อืม
อ่านี่คือที่เพจสำเร็จความสุขได้แนะนำทำไงก็ได้ให้สำเร็จในความสุข
ให้สำเร็จโดยที่ไม่เดือดร้อนใครด้วยนะครับ
<laughs> ครับผม
<laughs> สำคัญที่สุดเลย
ใช่
อ่ะโอเคครับ
โอเคในเทปนี้
เทปนี้ลาไป
ลาไปก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่ครับผมครับสวัสดีครับ
กันเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ